นี่ก็เวลา ฮะ สี่ทุ่มครึ่งแล้วเหรอ <laughs> ถึงว่าเมื่อกี้ไม่เห็นต้นหอม เพราะว่า ไม่รู้ว่าต้นไหนหญ้าต้นไหนหอม ข้างนอกก็ จะมืดแล้วนะ กินเตี๋ยวไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมู รีบรีบรีบกิน แล้วก็รีบนอน พี่ใหญ่ กินอะไรคะ
ส้มตำ
อร่อยไหม
No.
คนก็ประมาณนี้นะ วันนี้ไอ้ดอก อุนส์ดอกไว้ดอก อุนส์ดอกอีดอก สาบานได้ว่าคือผักชี วันเมื่อวานนี้แค่แบบเอามาสองต้นใส่ ก๋วยเตี๋ยวสองชามก็แบบ นี่แล้ว คือแบบน้องสวยอะ น้องสวย พี่คิดหุงข้าวเหนียว ชอบใช้พี่คิดหุงข้าวตลอดเลยนะ ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า บางครั้งข้าวหมดหม้อไม่มีกินนางรู้ตัวนางก็หุงเอาไว้เลย อันนี้จะให้ดู <laughs> วันนี้วันจันทร์ใช่ไหม สัปดาห์ที่แล้วนางก็หุงให้นะ แต่ช่วงนี้แบบพอหน้าร้อนใช่ไหมก็เอาข้าวเหนียวแพ็ค ใส่ถุงเอาไว้แช่ช่องฟรีซบ้าง แช่เย็นบ้างเพราะว่าเวลาหน้าร้อนมันจะแบบ ข้าวบูดไวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ ไก่ปิ้งนะ ก็ไก่ปิ้งนะ ลืม ไม่ใช่ลืมสิ ปึ๊บ ขี้เกียจอะไรนะ เปิด เตา ก็เลย เครื่องนี้ดีมาก เพราะว่าได้จากแม่มาสองปีละ แม่ย่า <coughs> Ingefära rödlök chili แล้วก็ใบมะกรูดเรียกว่าอะไร Lemon blood กันเชียว <laughs> แล้วก็ coriander แล้วก็มี citron มีนิดมีนิดเดียวเดี๋ยวค่อยไปเอามาจากในตู้ แล้วก็แฮมมายุด <coughs> แฮมมายุด ซูซู ซูหรือว่าซีลิกซู อะไรซีลิกวะ ไทยแลนด์สกาโคหรือว่า ประมาณ อีสานอะ <laughs> อันนี้ชาไข่มุก อันนี้แตงกวานะ ได้มาฟรีจากพี่คนช่วย นี่นะเสร็จแล้ว เห็นไหม เห็นไหมไม่เปล่าไม่รู้ มาดูความ สุกจะเอาประมาณนี้ เหมือนแบบจีๆนับๆกระทะเนาะ ใส่ไปเลยลูก ใส่ไปเลย นี่คือกระเทียมที่ ที่ไป ที่ปลูกเอาไว้เอง <laughs> เล็กมาก โอ้ยเหนื่อย มายำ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  <laughs> ข้าวเป็นก้อนเลย นี่นะคะแต่ก็โอ้ย รอบแรกใส่น้ำน้อยมันก็เลยดูแบบเกือบแห้งนะแล้วก็ใส่น้ำเยอะเข้าไปอีกเพราะว่า จะได้กวน ไม่แห้งจัด โอเคไหม แล้วก็อันนี้เราทำปลานะนึ่งปลาในกระทะ แล้วก็นึ่งผักใน นึ่งผักเสร็จแล้ว อยู่นี่ โอ้ย นึ่งในหม้ออบความร้อนแล้วก็มีน้ำจิ้มสามรสอึ๊บ เดี๋ยวจะกินข้าวหิวข้าว กินอะไรรู้ไหมผัดเซลเลอรี่ใส่หมูแล้วก็ ข้าวต้มอยู่ข้างล่างข้าวต้มแบบข้าวต้มอ่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นยำไข่ต้มนะ ใส่แครอทใส่หอมใหญ่แล้วก็ยำยำยำแล้วก็ปรุงเครื่องยำ <sighs> ไปกินก่อนนะ น่าจะเป็นข้าวมื้อก่อนนอน <laughs> อันนี้ข้าวเอ้ยไม่ใช่สิข้าวเย็นใช่ไหม แล้วก็มื้อก่อนนอนตอนนั่นแหละ <laughs> ดูหนังด้วยอะไรหงหงไม่รู้